สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ <coughs> มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ คือตอนนี้กะปล่อยน้องเลยครับ เนื่องจากช่างเพิ่นบ่เข้าเนาะครับเนาะ ช่างบ่เข้ากะปล่อยน้องไว้เลยครับ มื้อนี้สิปล่อยหมดมื้อ เพราะว่าบ่าวโทนทำงานกลางคืนครับ มีเวลาอยู่กับน้องหมดมื้อ ก็สิเฝ้าอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นมาย่าง ให้เพิ่นมานอนอยู่ข้างนอก แล้วตอนนี้ก็คือได้ติดต่อปศุสัตว์จังหวัดแล้วครับ ติดต่อให้เจ้าหน้าที่หรือว่าหมอที่เพิ่นมีความรู้เนาะครับเนาะ เพิ่นออกมาดูอาการให้ แล้วเพิ่นก็ได้โทรกลับมาแล้วครับ แล้วเพิ่นก็ติดต่อกลับมาแล้วว่าเพิ่นสิออกมาดูอาการน้องให้ครับ ก็คือ การรักษาของบ่าวโทนก็เป็นการรักษาเบื้องต้นครับพี่น้อง ตามที่ฟาร์มใหญ่ๆ เขาเฮ็ดกันเนาะครับ คือการรักษาเบื้องต้น เพราะว่าบ่าวโทนโทรไปหลายหม่องแล้วครับ ได้รับเป็นการยืนยันคำเดียวกันครับ คือว่า ถ้าแพะมันก็ยากอยู่พุ้นนะ ถ้าแพะมันก็ยากอยู่ แล้วก็ให้โทรหาผู้นั้น ให้โทรหาผู้นี้ ไล่ไปเรื่อย ไล่ไปเรื่อย ไล่ไปเรื่อยครับ ซึ่งแต่ละคนก็ให้คำแนะนำบ่ได้เนาะครับเนาะ นอกจากให้เบอร์ติดต่อผู้นั้นไป ให้เบอร์ติดต่อผู้นี้มา เขาว่าแพะเป็นการเลี้ยงที่ยากแฮง แล้วบัดนี้ อาการแต่ละอาการคือแทบสิบ่มียารักษานะครับ นอกจากเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาเลี้ยงแพะแล้วเขาให้อันนั้นให้อันนี้แล้วน้องจะหายเองแบบนี้นะครับ จากคำที่เว้ามาก็คือ ก็ยังดีที่มีหมอในเขตตำบล คือตำบลหนองไฮเนาะครับเนาะ เพิ่นสิออกมาเบิ่งให้ สิออกมาเบิ่งอาการให้น้องให้นะครับ บ่าวโทนก็นั่งเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นั่งเฝ้า เบิ่งอาการเพิ่นไปเรื่อยๆครับ ซอมอาการเพิ่นไปเรื่อยๆ รักษาตามวิธีของเฮาแล้ว เบื้องต้นแล้ว น้องยังบ่ดีขึ้นครับ มื้อนี้ก็เลยได้โทรหาแพทย์เนาะ แต่การเยี่ยวบ่ออก บ่าวโทนก็รักษาตามวิธีการ น้องก็เซาแล้ว แต่อาการท้องอืดก็รักษาตามวิธีการ คือให้ยาธาตุ กรอกยาธาตุน้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช มื้อวานสองรอบสามรอบ มามื้อนี้อีกยามมื้อเช้า น้องยังบ่ดีขึ้นครับ แต่ว่าเห็นมีขี้ออกมาอยู่ แต่บ่ได้ออกแบบปกติครับ ออกมานิดๆหน่อยๆ มันก็เลย พอเพิ่นขี้ออกมานิดๆหน่อยๆ เพิ่นก็สิย่างครับพี่น้อง คือกันกับเพิ่นมีแฮงหน่อยๆนะ บัดนี้พอแต่เพิ่นเริ่มมีอาการอีก เพิ่นก็สินอนลงจั่งซี้ล่ะครับ เนี่ย ถึงแม้ว่าสิรักษายากครับพี่น้อง แต่บ่าวโทนก็สิดูแลให้เต็มที่ครับ เพราะว่าสงสาร เห็นแล้วก็บ่สบายใจพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยร่าเริงแหม เพิ่นเคยเล่น เคยแบบปล่อยออกมาจั่งซี้ จักกระโดด จักแล่น จักอิหยังเนาะ ขนาดขึ้นไปทำความสะอาดคอกซื่อๆ เพิ่นก็ขี่คอเฮาน่ะ แต่นี่คืออาการเพิ่นเปลี่ยนเนาะครับ เพิ่นป่วยเนาะ ธรรมดาล่ะครับ คนเฮาป่วยก็ยังต้องนอน ต้องรักษา ต้องซมอะ จนกว่าจะหายดี แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมียา มีหยังที่เฮาบ่มีนะ ก็ให้เพิ่นออกมาเบิ่งครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จั่งค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาได้เลี้ยงดูเพิ่นแล้ว ก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดครับ รอเบิ่งกันต่อไปครับพี่น้อง เนื่องจากน้องเป็นแพะสายพันธุ์เลือดผสมครับ น้องเป็นแพะสายพันธุ์เลือดผสมที่เป็นแพะที่มีสายเลือดบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่แนะนำเรื่องคอกมาว่า คอกมันต่ำไปบ่ คอกมันชื้นบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ถืกฝนบ่ คือน้องบ่ได้ถืกฝนครับ น้องบ่ได้ถืกฝน น้องบ่ได้เปียกฝน แต่ว่าอากาศคือยามมื้อคืน ถ้ามื้อใดฝนตกมันจะเย็นครับ แล้วยามมื้อเช้า แดดออกมันสิร้อนครับพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยน คนเฮายังบ่สบายเลย ขนาดบ่าวโทนยังบ่สบายเลยครับ ขนาดว่าดูแลเจ้าของ แพะซึ่งเพิ่นก็ดูแลเฮา เฮาก็ดูแลเพิ่นได้ส่ำนี้ครับ เพิ่นก็บ่สามารถที่สิหนาว เพิ่นก็บ่ได้ไปฮู้ส้นหม่องหั้นหม่องนี้เนาะ ร้อนเพิ่นก็บ่ฮู้จักไปอาบน้ำอาบหยังคือเฮานะ ก็เป็นการอยู่ของเพิ่นน่ะ แต่ว่าสำหรับทองทานตัวนี้แล้ว คือเพิ่นใหญ่แล้วครับพี่น้อง เพิ่นเป็นวัยเจริญพันธุ์แล้ว เพิ่นเป็นพี่ของพูนประมาณ 3 เดือนครับ เพิ่นเป็นแพะพันธุ์ใหญ่ กินหยังก็ได้ อยู่จั่งใดก็ได้ บ่มีบาดเจ็บ บ่มีเจ็บป่วย โดดชั้น 2 ลงมาชั้น 1 ก็ยังเสยๆ แต่ทองพูนนี่เป็นแพะที่ยังบ่ทันใหญ่ครับพี่น้อง กำลังสิเป็นใหญ่นะ บัดนี้พอแต่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ร่างกายก็ปรับบ่ทัน ป่วย แล้วบัดนี้การกิน กินหลายก็บ่ได้ กินหลายก็ท้องอืดเนี่ยครับพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นการ เห็นบ่ กินน้ำ เลี้ยงดูเหมือนกันกับไอ้ทองทาน อาหารตัวเดียวกัน น้ำตัวเดียวกัน แต่ว่าทองทานบ่มีหยังเลย ทองพูนป่วยแล้วป่วยอีก นี่ครับพี่น้อง ส่วนน้องอุ๋งอิ๋ง ทีมงานรถตู้ก็น่าจะมาฮอดประมาณ 11 โมงครับ 11 โมงถึงเที่ยงประมาณนั้นล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ป้านางก็ได้นึ่งข้าว ลาบหมูครับ แล้วก็เฮ็ดอิหยังทอดอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะ เฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าถามพ่อเอกแม่น้อยแล้ว พ่อเอกแม่น้อยว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าสิเฮ็ดหยัง กับข้าวอาจสิแวะซื้อมาก็ได้จั่งซี้นะครับ เพิ่นอาจสิซื้อกับข้าวมา แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเตรียมนึ่งข้าวนึ่งหยังไว้ถ่าเนาะครับเนาะ บางทีอาจสิมีทีมงานหมอลำมาเยี่ยมเยียนมาแวะมาเล่น หาน้องดุกดิก ตอนนี้น้องดุกดิกก็นอนสบายใจเฉิบครับ โดเฝ้าบ่ห่างครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณในการห่วงใยของพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มีต่อน้องทองพูนเนาะครับเนาะ บ่าวโทนก็ห่วงบ่แพ้กันครับ บ่ได้ไปไสครับ ตื่นมานี่ก็ออกมาเลยแบบตรงพุ่งเป้าตรงดิ่งมาเลย มาหาน้องเลยว่าน้องเป็นจั่งใด อยู่จั่งใด มื้อแลงไปเฮ็ดงานอีกพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับน้องทองพูน เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ที่อยู่ทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ สำหรับโครงหลังคาเข้ามาแล้ว พ่นสีแล้ว ทาสีแล้ว กันสนิมแล้วพี่น้อง เหลือแค่ขึ้นโครงครับ ตอนนี้ก็คือรอให้สีแห้ง รอไอ้ช่างเข้ามาขึ้นโครงหลังคาเนาะครับเนาะ ก็สิเห็นความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของบ้านน้อง ขึ้นโครงหลังคาแล้ว มุงหลังคาแล้ว บัดนี้งานภายในก็สิเพิ่มขึ้นมาครับ ก็สิเริ่มมีการพัฒนาต่อไปครับ เนี่ยคือเฮาปล่อยเพิ่นแล้วน้องทองพูนบ่ไปเนี่ย ทองทานเพิ่นก็สิบ่ออกไปข้างนอกครับ แต่ถ้าแม่นทองพูนเพิ่นสบายดี ร่างกายแข็งแรงนี่ปล่อยบ่ได้ครับพี่น้อง เพิ่นสิพากันนำก้นกันสองลองพู้นแล่นออกถนน แต่นี่คือทองพูนบ่ไป ทองทานก็มานอนเฝ้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณที่เบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับไอ้ยูทูบแบร์ครับ บ่าวโทนคนเลี้ยงแบ้ครับ เดี๋ยวหมอเพิ่นเข้ามากะ เฮาจั่งค่อยมาอัปเดตอาการของน้องทองพูนอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เนี่ย